กราบสวัสดีพบกับอ้ายจอห์นนี่กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมากับเกม treasures fortune กับทุน 300 บาทมาดูกันว่าใครของจริงของแท้กว่ากัน ว้าวแล้วก็ ไปกันเลยมา treasures fortune หรือว่าความมั่งคั่งของนาย Treasure นะครับผมเกมใหม่เมื่อ 2 เดือนที่แล้วมาดูกันดีกว่า เฮ้ย เสียงมานะมีเสียงนะ เกมดีนะครับผม เราต้องเริ่มเบ็ด5ดิค่อยสวยนะ ผมว่านะ เฮ้ยสวยว่ะ อย่าว่ามาถึงแตกเลยเหรอ เฮ้ยทำเป็นเล่นนะ ต่อเนื่องครับ เฮ้ยไหลไหลไหล คูณ10ด้วยดูดิ โคตรสวย เฮ้ยดูดิครับพี่น้อง แตกอย่างงี้ ใครสนใจเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแตกอย่างนี้ แตกอย่างนี้โอ้โหมันไหลจัดเลย โอ้โห ดูมันไหลดีพี่น้อง โอ้ ไม่พักเลยครับผมไหลไม่พัก โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเกินไปนะเกินไปนะ โอ้โห ไหลอย่างนี้มันเกินไปนะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไหลจัดเลย ใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวนี้ตอนนี้เขามีโปรฝาก25รับ100นะจ๊ะฝาก25รับ100 100รับ200 50รับ100นะจ๊ะสนใจไปสมัครไปโดนไปตำกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมนะผม สมัครเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับผมเกมกำลังแตกดีมากไหลดีมากตอนนี้ โอ้โหมันไหลจัดเลย ไหลมากไหลจริงๆไหลเป็นน้ำไหลยิ่งกว่าปลาดุกอีกโอ้โห ไหลเกินคุณนึกว่าปลาไหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นหกว่ะเป็นหกว่ะ สวยนะ มาดีจัดเลยอ่ะ มาดีจัดมาดีจัดครับ สงสัยเราต้องเริ่มเบ็ดใหญ่ๆแล้วว่ะน้องเบ็ดใหญ่ๆอ่ะ เบ็ดแบบโหดๆไปเลยอะเบ็ด30เบ็ด20อะไรอย่างเงี้ย ดีไหมเจ๋งอยู่นะพี่ว่านะ โอ้มันแตกอย่างนี้โอ้สุดยอดว่ะ แตกอย่างนี้คือแตกนะแตกของจริงนะ เราต้องเพิ่ม bet สักหน่อยอะ เพิ่ม bet 10เลย โอ้แตกโคตรดีอ่ะโคตรโหดโคตรอันตรายบอกเลย มาครับคูณ5หุ้ยสวย101ว่ะ ทองมาต่อสวยครับ เฮ้ยไหลนะ มีทรงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องมาอีกแล้ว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  มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับดอกนี้มาอีกแล้ว คูณ15ว่ะ เฮ้ย โอ้โห ไหลอย่างงี้ มันเกินไปนะไหลอย่างงี้ สนใจเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็ เกมตอนนี้กำลังไหลมาดีมากครับผมเว็บจอนนี่เกมเท่านั้นนะจ๊ะสนใจสมาชิกใหม่ฝาก25รับ100ฝาก100รับ200ฝาก50รับ100สมาชิกใหม่สนใจสมัครเข้ามาคลิกเข้ามาโดนเข้ามาตามกันได้นะจ๊ะไหลอย่างนี้เหมือนนึกว่าปลาไหลนะครับผมไหลสุดๆไหลจัดโอ้โหเวลานี้ประมาณบ่าย 3ไหลของจริงครับผมโอ้โห ไหลอย่างนี้ โอ้ยต้องเพิ่ม bet ว่ะ bet 30ว่ะนี่เราลองเพิ่ม bet 30นะ ทรงมาดีครับทรงมันมาดีนะ ทรงแบบทรงมาดีเลย เฮ้ยมาไหมนี่ เฮ้ยเข้าฟรีเกมด้วย เฮ้ย 2สวยครับ มีถุงว่ะมีถุง ดูดิฟรีเกมมันจะได้แบบมันแตกเหมือนด้านนอกไหมอยากรู้เหมือนกันนะ โอ้ดอก2สวยครับเฮ้ยมีคูณต่อมีคูณต่อ ได้เรื่องอยู่ คูณ6ว่ะ สวยครับดอกนี้น่าจะแพงนะ360สวยนะ อุ้ย200มีอุ้ยไม่มีทองว่ะโห เสียดาย โอ้แตกอย่างนี้โคตรแตกโคตรดีเลย684ได้เรื่องว่ะน้อง ใครสนใจอยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับเกมกำลังแตกกำลังโดน แตกหนักอย่างนี้ต้องเว็บจอนี่เกมเท่านั้นนะครับผม ทอง ไม่ไหม ถ้วยว่ะ มีนี่ด้วยมีถุงเงินมีถุงเงิน มีทองต่อสวยๆครับ เฮ้ยมีมงกุฎมงกุฎไหมมงกุฎไหมมงกุฎไหมมงกุฎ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 มาจริงๆ900 บาทโอ้มงกุฎไหมอีกไหม โอ้โห แตกอย่างนี้ต้องเว็บจอนนี่เกมเท่านั้นนะครับผมต้องเว็บจอนนี่เกมเท่านั้นนะครับผม ใครสนใจอยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ สมาชิกใหม่ตอนนี้ฝาก25รับ100ฝาก100รับ200ฝาก50รับ100นะครับผมแล้วยังมีโปรยอดเสียสูงสุดในประเทศเลยนะครับผม 25% รับได้ทุกวันเลยนะครับผมโอ้โหเว็บจอนนี่เกมเท่านั้นแหละ โอ้โหแต่อย่างนี้ มันไหลต่อเนื่องว่ะ ถึงแม้จะคูณ6นะแต่มันถูกแต่มันไหลครับมันไหล ดูดิโอ้โหแก้วทองอีกแล้ว300 กว่าบาทโอ้โห โอ้สวยครับ ทองไม่ทองทองโอ้โห ใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะตอนนี้มีโปรฝากสมาชิกใหม่25รับ100นะครับผม100รับ200 50รับ100นะจ๊ะสนใจสมัครเข้ามาโดยเข้ามาตามกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมนะครับผมสำหรับวันนี้ ไปก่อนนะจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เจอกันจ้า